สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการเกี่ยวกับการแนะนำโรงพยาบาลของเรานะครับ วิธีการรักษาแนวทางการรักษาของโรงพยาบาลของเรานะครับ ซึ่งโรงพยาบาลของเราก็คือมีแนวการรักษา และก็มีผู้ป่วยที่มาจากต่างประเทศก็คือมาจากประเทศอาหรับกลุ่มประเทศอาหรับนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับคนไข้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ให้เขาแนะนำตัวว่าเขาชื่ออะไรมาจากประเทศอะไรอายุเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อาการของเขาเป็นอย่างไรทำไมถึงมารักษาที่โรงพยาบาลของเรา และหลังจากรักษาไปแล้ว อย่างไรดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ไปพบกับผู้ป่วยของเรานะครับ ซึ่งเขามีอยู่ด้วยกันสองคน คนนู้นคือผู้ป่วย คนนี้คือคนมาเฝ้าข้าวไข้นะครับ มาอิสมุกะวะอิสมุฮูมาอุมรุฮูเกฟลอารอดฮูกับลันอิลาจ
اسم المريض عبد المعين شادي اللولوي،
นำ
اسم المرافق عبد الله أخوه الصغير، عمره 38 سنة، مقيم في السلطنة لكن هو من سوريا.
نعم.
فجأة صار معاه حالة دوار ودوخة، وجدناه مستلقي في الحمام، فأخذناه للمشفى، قالوا لنا إنه معاه جلطة دماغية. حاولنا العلاج في السلطنة وتخفيف الجلطة، الحمد لله يعني كان في تحسن، لكن في موضوع الجلطة بس، لكن في كان عنده شلل تقريبا في القسم اليمين كامل.
نعم. ก็คือคนไข้ชื่ออับดุลมูอินนะครับ อายุ 33 ปี เป็นคนซีเรีย แต่คือพักหรืออาศัยอยู่ที่ประเทศโอมาน ก็คือซุลตอนโอมานนั่นเองนะครับ และหลังคือเขาประสบอุบัติเหตุก็คือล้มในห้องน้ำอันเนื่องมาจากว่าหน้ามืดและล้ม แล้วก็ไปหาหมอ พอไปหาหมอปุ๊บหมอบอกว่าเขามีลิ่มเลือดที่สมองทำให้อาการข้างขวาของเขานั้น ก็คือไม่สามารถที่จะขยับร่างกายได้เลยนะครับ ส่วนคนนี้ก็คือน้องชายของเขาชื่ออับดุล عفوا لا قبل العلاج في علاج من قبل ولا لا؟
كان في علاج،
أيوة.
هو علاج فيزيائي تقريبا
نعم.
المحافظة على حركة اليد والرجل يعني، لكن في تحسن بسيط جدا يعني، كان في مجرد حركة فقط
نعم.
في القدم يعني، يمكن أمام خلف بس، لكن لا يستطيع الوقوف، لا يستطيع المشي، لا يستطيع أن يتكلم، الكلام غير مفهوم أبدا،
نعم. أيوة. أيوة.
حركات غير مفهومة، لكن الحين الحمد لله.
أيوة. คือผมก็ถามเขาว่าก่อนหน้านี้คือมีการรักษาก่อนที่จะมารักษาที่โรงพยาบาล Phyathai Nawamin หรือเปล่าเขาบอกว่าเคยรักษาที่ซุลตอนโอมานนะครับ แล้วก็คือสามารถขยับขาได้ก็คือเตะไปข้างหน้าแล้วก็คือขยับมาข้างหลังเท่านั้นเองพูดก็ไม่รู้เรื่องขยับร่างกายอะไรคือทำแบบโดยที่ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้เรื่อง แต่พอมารักษาที่โรงพยาบาลของเราก็คือสามารถที่จะขยับได้ สามารถที่จะเดินได้ สามารถที่จะทานอะไรได้ และก็พูดก็เข้าใจนะครับ นี่ก็คือคนที่เขาได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลของเรานะครับ มาอิสมูด็อกเตอร์
هنا ساسي نبيل.
แนะนำ
ساسينتي.
ไอ้วะคือภาษาไทยกับภาษาอาหรับคือลิ้นภาษาอาหรับก็คือมันจะลิ้นก็คือเหมือนกับเราพูดภาษาอาหรับหรือเหมือนกับเราพูดภาษาอังกฤษกับคนที่ลิ้นแข็งๆก็คือจะพูดไม่ชัดหมอที่เป็นหมอไข้ของคุณอับดุลโมอินนะครับก็คือหมอศศินพิษนะครับอาจารย์ศศินพิษนะครับเป็นหมอไข้ของคุณโมอินนะครับแล้วก็เป็นหมอเกี่ยวกับเรื่องราวการฟื้นฟูเกี่ยวกับการกายภาพบำบัดนะครับ
ดิฉันแพทย์หญิงศศินพิษแจ่มถาวรนะคะ ผู้ป่วยรายนี้แรกรับเนี่ยเขามาพบเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนที่จะมาพบแพทย์เนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของแขนขาซีกขวาอ่อนแรงแล้วก็พูดไม่เป็นคำพูดนะคะแล้วก็มีภาวะซึมเศร้าด้วย ก็ โรคพื้นฐานของเขาก็คือมีเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มให้การรักษาในทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูทำกายภาพบำบัดและก็กิจกรรมบำบัด นะคะ อาการซึมเศร้าระยะแรกเนี่ยมีร้องไห้ ต่อมาเนี่ยเมื่อได้คุยแล้วก็เริ่มการรักษาแล้วก็ให้เข้าใจถึง ความเป็นไปของโรคแล้วก็ระยะการที่จะฟื้นตัวของโรค ผู้ป่วยยอมรับแล้วก็เข้าใจดีขึ้น อาการซึมเศร้าเนี่ยหายไป นะคะค่อยๆดีขึ้นมีการคอมมูนิเคตมีการสื่อสารกันมากขึ้น แล้วก็สนใจที่จะรับการฝึกกันมากขึ้น ในระยะเวลา ใน1 เดือนหลังจากที่เกิดปัญหาเรื่องการอ่อนแรงของเส้นเลือดและก็เกิด พยาธิสภาพในสมองเนี่ยคนไข้สามารถฟื้นตัวได้ ฝึกเดินได้การสื่อสารดีขึ้นพูดเป็นคำมากขึ้น นะ อาจจะยังมีการเกร็งของแขนขาข้างขวาบ้าง แต่ก็สามารถที่จะฝึกเดินได้ นะ ช่วยตัวเองได้มากขึ้น ก็คิดว่า สำหรับคนไข้รายนี้ถ้าได้ขยันฝึกต่อนะคะทำการบ้านอย่างที่ได้ให้ไป ในระยะเวลา6 เดือนนับหลังจากที่เกิดการอ่อนแรงขึ้นคนไข้น่าที่จะ ช่วยตัวเองได้โดยไม่ต้องมี คนดูแล อันนี้หมายถึงว่าในพื้นที่ที่คนไข้คุ้นเคยเช่นในบ้าน ในที่ทำงานซึ่งเขาคุ้นเคย แต่ในระยะนี้ การฝึกเดินการช่วยตัวเองอาจจะต้องมีคนดูแลที่คอยกำกับอยู่ห่างๆในกิจกรรมซึ่งยากก็อาจจะต้องมีผู้ดูแลช่วยบ้างเช่นการขึ้นลงบันไดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าการดูแลตัวเองในพื้นที่เช่นในห้องนอนไปห้องน้ำ นั่งโต๊ะอาหารตักอาหาร แปรงฟัน เขาจะสามารถที่จะช่วยตัวเองได้ค่ะ
ว่าสุอาลอาคิเราะห์มาเกาลุกะ เอากะลิมะห์วัชชุกวัตตักดีร
أكيد شكر وتقدير للمشفى والكادر والمعالجين والمعالجات والجميع.
นำ
ومعاملة جيدة ما شاء الله، معاملة جيدة، علاج جيد، اهتمام ما شاء الله، كل شيء.
คือผมก็ถามคำถามสุดท้ายว่าคือเขามีคำพูดอะไรที่จะบอกหรือแนะนำเกี่ยวกับโรงพยาบาลหรือเปล่าเขาบอกแน่นอนก็คือสิ่งที่อยากจะพูดอยากจะบอกก็คือขอบคุณโรงพยาบาลของเราขอบคุณทีมหมอขอบคุณทีมบริการนะครับก็คือทุกคนนั้นให้เกียรติเขาและก็บริการอย่างดีมากเลยนะครับก็คือก็คงต้องจากลากับท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับก็จากลากับท่านผู้ชมนะครับขอลาสมาสลาม
شكرا جزيلا.
ชุตะกุล thailand
ขอบคุณครับ
สวัสดี ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ